นางสาวสรันพรจันบุตรชาวบ้านแม่สะกึดตำบลผาบ้องในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีสังวาลแม่ฮ่องสอนค่ะเธอเป็นลมหมดสติหลังจากช่วยกันกับกลุ่มชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ไปดับไฟป่าริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข108ตอนนี้รู้สึกตัวแล้วแต่ยังคงต้องอยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากมีประวัติเป็นผู้ป่วยโรคลมชักยังคงต้องได้รับยากันชักอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของคนที่พยายามจะดับไฟในจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งในขณะนี้ฝุ่นควันเข้าขั้นวิกฤตแล้วค่ะชาวบ้านบอกว่าถึงแม้ในพื้นที่จะมีมาตรการห้ามเผาแต่สุดท้ายแล้วพวกเขายังคงต้องรับควันไฟป่าจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
โอ้ถ้าเรื่องไฟป่านี่ปัญหาแม่ฮ่องสอนนี่ มีมานานแล้วแก้ไขยังไงก็ ลำบากอยู่นะครับ ถึงแม้ชาวบ้านบางที่เขาไม่เผาที่อื่นนั้นโดยเฉพาะมันแม่ฮ่องสอนอยู่ใกล้พม่าไฟป่าจากพม่ามันก็ ลมก็นะครับพัด ควัน มาอย่างในสู่ยังประเทศไทยด้านแม่ฮ่องสอนของเราลำบากมากเลยตอนนี้
ที่เชียงรายยังคงพบจุดความร้อนเกิดขึ้นในป่าอย่างต่อเนื่องนะคะอาสาสมัครถูกระดมลงไปร่วมทำงานกับเจ้าหน้าที่เพื่อทำแนวกันไฟและดับไฟป่าแต่ยังคงมีไฟข้ามแนวและเกิดการลุกไหม้ต่อเนื่องในจุดอื่นๆทำให้ฝุ่นควันยังคงคละคลุ้งค่ะ และเมืองยอดนิยมอย่างเชียงใหม่วันนี้ยังคงจุดถูกจัดอันดับอยู่ในเว็บไซต์ iqair.com นะคะ คุณภาพอากาศย่ำแย่เป็นอันดับหนึ่งของโลกในกลุ่มของเมืองยอดนิยมต่อเนื่องมาเป็นวันที่ 3 สิ่งที่พอจะทำได้ก็คือการทำฝนหลวงค่ะใช้เครื่องบินเกษตร2ลำขึ้นบินเพื่อทำฝนหลวงแก้ไขบรรเทาปัญหาหมอกควันที่อำเภอพร้าวอำเภอแม่ออนที่อำเภอเมืองแม่สายจังหวัดเชียงรายที่อำเภอลี้แม่ทาจังหวัดลำพูนและที่วังเหนือจังหวัดลำปางนะคะ แต่สถานการณ์นี้ไม่ใช่แค่ภาคเหนือค่ะในกลุ่มตอนบนของประเทศยังหมายถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย นี่คือท้องฟ้าที่นาแห้วจังหวัดเลยค่ะ จินตนาการไม่ออกนะคะว่าจะหายใจกันอย่างไร ตามสถานที่ท่องเที่ยวถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นควัน นักท่องเที่ยวไม่สามารถที่จะไปท่องเที่ยวกันได้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเช่นเดียวกับประชาชนในพื้นที่ที่พวกเขาก็ต้องสูดอากาศที่พบว่ามีค่าฝุ่นเกิน100ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นายจักรพัฒน์พรหมคล้ายรักษาราชการแทนในอำเภอนาแห้วบอกว่าการอยู่ในสภาพภูมิประเทศที่มีภูเขาล้อมรอบพอเกิดไฟป่าควันมันก็รุมมาที่ชุมชนนะคะและไฟก็ดับได้ยากด้วย เช่นเดียวกับอีกจังหวัดหนึ่งค่ะหนองคาย PM 2.5 ทะลุเกิน100มาเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะอย่างวันนี้ 135 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะคนไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมการกลางแจ้งได้นะคะ สาเหตุของฝุ่นควันเกิดจากไฟไหม้บนภูเขาควายในประเทศลาวค่ะลมก็พัดพาเอาฝุ่นลอยข้ามมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยประชาชนสองฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ ทั้งที่ บึงกาฬหนองคาย และที่นครหลวงเวียงจันทร์ก็ยังคงเผชิญกับปัญหาไฟป่าที่ทำให้เกิดฝุ่นควันไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงได้นะคะ และภาพมุมสูงของตัวเมืองบึงกาฬค่ะ ซึ่งในขณะนี้ค่าฝุ่นอยู่ที่ 223 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็ ทำให้เห็นถึงปัญหาที่มันหนักหนาอยู่พอสมควรเลยค่ะคุณผู้ชม